ใครที่ตามหาซิม Fast เจ็ดสิบ กิกต่อเดือนนาน สิบสอง เดือนจ่ายเงินครั้งเดียวนั่นเอง ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ พัน เมกสำหรับเพื่อนๆที่ชอบอินเทอร์เน็ตเร็วแรงใส่มือถือ สี่จี ขึ้น สี่จี ใส่มือถือ ห้าจี ขึ้น ห้าจี นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูความเร็ว ห้าจี กันว่าจะเร็วแรงสักแค่ไหนบนมือถือกันนะครับ เราแตะ test speed เพื่อนที่ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะดู YouTube ดู TikTok นะครับ ว่าจะลื่นดีไหมนะ ตัว Fast เจ็ดสิบ กิกต่อเดือนนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดเราใช้งานเกิน เจ็ดสิบ กิก จะลด speed เหลือ ร้อยยี่สิบแปดเค ใครที่ชอบความเร็วระดับเป็น ร้อย เมก สองร้อย สามร้อย เมก สูงสุดอยู่ที่ พัน เมกกันไปเลยเพื่อนไม่มีหมุนนะครับ ใครที่ตามหาซิมเน็ตรายปีใครที่จะไปใช้งานนะครับ เป็นชั่วคราวเอาไว้แบบซิมสำรองซิมเน็ตนั่นเองเพื่อนๆใครที่สนใจซิมเทพ Fast เจ็ดสิบ กิกต่อเดือนสามารถกดเลือกที่ตะกร้าสินค้ากันได้เลย